เฮ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมา สอนเทคนิคการ ตั้งค่ารูดหัวนะครับผม อันตั้งค่านี้รูดหัวง่ายได้จริงด้วยนะครับ โคตรโคตรง่ายเลยนะครับผมบอกเลย รูดหัวโคตรง่ายอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ มันดีนะเนี่ยน่ะรูดหัวโคตรง่ายเลย มันเหมือนมันล็อกหัวอะทุกคน อันนี้ผมไม่ได้โปรนะเนี่ยนะผมไม่ได้โปรนะ ไม่ได้โปรนะเนี่ย ไม่ได้โปร สังเกตแอปได้เลย แอปได้เลยมันผมไม่ได้โปรนะครับผม ไม่ได้โปรอันนี้ทุกคนอาจจะเคืองนะ <laughs> เคืองเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมพันยาเดที่นั้นมันเปลืองนะทุกคนมัน กระเป๋ามันเต็มทุกคน รูดหัวโคตรดีอ่ะผมชอบตั้งค่านี้มากเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเนี่ย เอาไปไฮไลท์ได้เลยเนี่ย โคตรดีอ่ะเอ้ยได้กระเป๋าสามมา เดี๋ยวเราไปสอนกันเลยนะครับผมเดี๋ยวขออีกสองตัวขออีกสองตัวขออีกสองตัว ขออีกสองตัว มาดีมาดีมาดีขออีกสองตัวดี นี่หัวแตกไปครับ อีน้อง ผมจะไม่เก็บกระสุนเยอะแล้วกันเดี๋ยว เรามาลองลูกซองยาวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลูกซองยาวกันดีกว่า ลูกซองยาวก็รูดง่ายเหมือนกันนะครับผม ทิ้งไปสัก20 อันแล้วกัน เดี๋ยว บอดบ้านี่แน่ นี่ไง เป็นไง รูดหัวง่ายจริงนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตั้งค่าผมเลยนะครับ โอเคนี่นะครับตั้งค่าอันนี้ก็ปรับตามผมเลยนะครับผมปรับตามผมเลยนะครับรูดหัวโคตรง่ายเลยนะครับ ปรับตามผมนะครับส่วนตรงนี้ก็ จะปรับตามผมก็ได้นะก็ ไม่เป็นไรนะผมจะปรับตามผมก็ได้อันนี้มัน <laughs> ทำไมครับนี่นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู เทคนิคการรูดหัวกันเลยนะครับผมเดี๋ยว นี่ให้เรา เดี๋ยวผมถ้าผมสอนไม่ละเอียดก็ขออภัยด้วยเดี๋ยว บอทตัวไหนที่มันยิงอ่อนๆนะเดี๋ยวผมหาก่อนนี่นะครับผม นะ ตายหายวับไปกับตาเลย เทคนิคนะครับให้ทุกคนปรับปุ่มไอตัวยิง ปรับปุ่มไอตัวยิงอ่ะให้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ให้มันมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แล้วเราจะลูด เราจะลูดนะครับผม เดี๋ยว ไอแอปนี้มันมีอันนั้นเปล่าอ่ะ เดี๋ยวก่อนที่กูจะตาย นี่นะครับผมให้ทุกคน กดที่ใต้ปุ่มยิงอ่ะ ใต้ปุ่มยิงอ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ลากตรงเนี้ยเนี่ยแล้วให้ทุกคนกดใต้ปุ่มยิงแล้วก็ลูดแบบนี้เลยนะครับผมเข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่รู้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ โหผมยิงเอ้ย เลือดเกือบหมดเว้ย นี่นะครับผมลูดหัวโคตรง่ายนะครับ ผลลัพธ์ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ส่วนลูกซองก็ทำอย่างเดียวกันนะครับกดที่ ใต้ปุ่มยิงแล้วก็กดที่ใต้ปุ่มยิงแล้วก็ลูดเลยนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเราอยู่ถ้าเรา ไอตัวนี้มันยิงแรงทุกคนเอ้ยคนนี่หว่า ทุกคนคนมันเป็นคน เดี๋ยว เราต้องหาบอทอะ ก่อนที่กูจะได้ที่หนึ่งเดี๋ยว นี่ลูดหัวง่ายจริงงั้นอ่ะ ทุกคนถ้าเรา นี่นะครับเทคนิคนะครับถ้าเราอยู่ระยะตรงนี้นะครับถ้าเราอยู่ระยะแบบระยะ100 เมตรอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่ระยะ100 เมตรนะครับให้อันนี้100 เมตรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ให้ทุกคนเล็งไปที่ตัวครับเล็งยังไงก็ได้ครับ ให้มันอยู่ที่ตัวให้มันอยู่ที่ตัว กระโดดแล้วก็เล็งพยายามเล็งให้มันอยู่ที่ตัว นะครับผมพยายามเล็งให้มันอยู่ที่ตัวทุกคน นะครับผม พยายามเล็งให้มันอยู่ที่ตัวเดี๋ยวผมจะมา สอนระยะประชิด ทีหลังนะครับ นี่ดิถ้าเราอยู่ระยะนี้นะระยะนี้นะ ถ้าเราเล็งที่ตัวนะเราเล็งที่ตัวนะแล้วก็กดลูด กดที่ใต้ปุ่มยิงแล้วก็ลูด นี่นะครับผม เราก็จะลูดหัวแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูระยะประชิดกันนะครับผม ดู ระยะประชิดกันนะครับระยะประชิดก็ ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเลย หาศัตรูก่อน อันนี้คนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับผม ให้เราอยู่ระยะประชิดแบบเนี้ย ระยะประชิดแบบเนี้ยให้คนพยายามเล็งที่มันให้อยู่บนหัวให้มันเป็นสีแดงเงี้ย เออ แล้วก็ลากแบบนี้เลยนะครับ โดนตัวก็ไม่เป็นไรนะครับผม ให้มันตายก็พอนะครับผม มันอาจจะรูดไม่ค่อยขึ้น แต่มันมีโอกาสขึ้นนะครับ นะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ แต่มันมีโอกาสขึ้นเฉยๆ เดี๋ยว วิ่งเร็วกว่ามันอยู่แล้ว ขอ เห็นถ้าเราวิ่งอยู่อย่างนี้อยู่นะครับผม ถ้าเราวิ่งอีกเทคนิคนึง ถ้าเราวิ่งอยู่กับมันอย่างนี้ให้ทุกคนรีบชักปืนมาแล้วก็ยิงส่งท้ายมันเลยนะครับผม นี่นะครับ ที่หนึ่งแล้วนะครับผม โอ้โห โคตรที่หนึ่งโคตรง่ายเลยนะครับ ใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะครับ จะเอาเทคนิคนี้ก็ได้นะครับผม รูดโคตรง่ายเลยนะครับ ระยะประชิดก็ทำเหมือนเดิมอ่ะ ให้ทุกคนเล็ง เล็งเล็งเล็งตรงๆหัว พยายามเล็งที่ว่ามันน่าจะหัวที่สุดอ่ะ เออนะครับผม เล็งเล็งไปแล้วเราก็กดที่ใต้ปุ่มยิงแล้วก็ลูดเลยนะครับผม นี่แหละทุกคน ที่หนึ่งโคตรง่ายแล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ไปละ